กันอีกครั้งนะครับกับเกม Dream League Soccer นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dream League Soccer กันนะครับ ไปกันเลย ไป เดอะบอยฮะเดอะบอยเลี้ยงมา ส่งให้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฮาแลนด์เลี้ยงหลบเข้ามาฮาแลนด์หักขวา ฮาแลนด์ยิงเข้ามาเลี้ยงเข้ามา ฮาแลนด์ยิงชนเสานะ ลูกนี้ยังไง เก็บตกมา จอห์นกาเซโล เก็บไม่ทันนะ จอห์นกาเซโล ทุ่มเข้ามาให้กับโรนัลโดโรนัลโดตัดเลี้ยงเข้ามาตรงกลางส่งให้กับเควินเดอะบอยเดอะบอยตัดมาเข้ากลางให้กับเออร์ลิงบอลฮาแลนด์เออร์ลิงบอลฮาแลนด์เลี้ยงหลบจับยิงเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ ลูกนี้ยังไง ส่งเข้ามานะ โรนัลโดวิ่งเข้าไปตัดบอลได้โรนัลโดเลี้ยงเข้ามาโรนัลโดจี้เข้ากลางเข้ามากินแดนมาโรนัลโดยังไงโรนัลโดเลี้ยงเข้ามาโรนัลโดหักหักหักแล้วก็จับยิงเป็นสองประตูต่อศูนย์คริสเตียโนโรนัลโดนะ แล้วนะผมปรับเสียงก่อน เมสซี่
Finds his teammate.
ฮาคิมี่ฮาคิมี่ฮาคิมี่ตัดเข้ามาส่งให้กับเมส
Oh, and dispossessed there.
ซี่ เมสซี่เปิดเข้ามาให้กับฮาแลนด์ฮาแลนด์
He's read that one absolutely perfectly.
โดนแย่งฮาแลนด์แย่งมาได้ฮาแลนด์เปิดเข้ากลางมาเปิดเข้ากลางให้กับเนมาเนมาไงเนมาจับยิงใกล้
He goes for goal.
ไม่เข้า นะ
So close to a goal there.
โอ้ เนมา ลูกนี้ เข้ามาฮะ อ่าขอตรงข้าม เปิดออกไปนะ
And that's a throw-in.
กาเซโร่ก็เปิดเข้ามาให้กับโรนทุ่มเข้ามาให้กับโรนัลโดโรนัลโดแทงให้กับเดอะบอยเดอะบอยส่งตัดเข้ากลางทางด้านยิง ข้ามคานเลยนะโอ้น่าเสียดายนะ
Got under that a bit too much, I think.
เราข้ามโกเปิดขึ้นมา ส่งมายังไง เอ็มบัปเป้เรียกเข้าไปแย่งเอ็มบัปเป้เรียกไม่ทันนะโรนัลโดอ่าโรนัลโดแย่งมาหาด้านส่งยังไงลูกนี้
Smith. What a chance!
จับยิงติดเซฟนะโอ้โห จอจอเซฟได้นะ ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยลูกนี้หาแลนแย่งไม่ได้
Volleyed forward.
หาแลนหาแลน โรนัลโด โรนัลโดไปแย่งบอลมาได้นะโรนัลโดเปิดให้กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
Well played. Is this the moment?
ยิงเข้าไปติดเซฟนะ โอ
Oh, good save by the goalkeeper.
้ย นะครับเตะมุมจากเดอะบอยเดอะบอยเปิดเข้ามาตรงกลางปิเก้มง
And it's opened up here.
ไม่ได้นะ ปีติดปีเก้นะมุงไม่ได้นะ
It's half time and a chance for the managers to do their work.
หมดไปครึ่ง แรกนะฮะ ผมนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
League game gets back underway.
ได้ประตูจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับคริสเตียโนโรนัลโดนะ เนมาเข้าไปแย่งเนมาเนมา แย่งเข้ามา ฮาแลนด์นะส่งให้กับฮา
Lovely passing here.
แลนด์ฮาแลนด์เปิดเข้าขวาให้กับเมสซี่ เมสซี่ไงเมสซี่เลี้ยงหลบนะเมสซี่หาช่องเมสซี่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 ยิง โอ้สุดสวยนะลูกนี้ตัดมายิงด้วยซ้ายนะ
To get on the score sheet.
ลิโอเน ลเมสซี่นะ เข้ามาเมสซี่หักหลบหลบยิกยิกยิกนะ ดูลูกนี้สุดสวยฮะจากลิโอเนลเมสซี่นะ เปิดเข้ามาจับยิงเข้าไป โอ้ปั่นโค้งมาชนเสาเข้าไปเรียบร้อยนะโอ้เมสซี่นะ ลูกนี้เนมาเนมาตัดมาไม่ได้นะ ไปแย่งบอลมาอีกนะฮาแลนด์เบียร์เข้ามาเอาฮาแลนด์แย่งบอลได้นะฮาแลนด์ยังไง ตัวส่งให้กับ เอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลี้ยงมากินแดงเข้ามาเอ็มบัปเป้จับยิงไม่ชนเสาอีกแล้วเอ็มบัปเป้ได้มุมนะ
Time for a fresh pair of legs here then.
ลูกนี้ เดอบอยเปิดเข้ามาลูกสั้นยิงติดเซฟอีกแล้วโอ้โหฮาแลนด์ เดอบอยเปิดเข้ามาปีเก้ง
Oh, that's confident goalkeeping there.
เข้า คอของผู้รักษาประตูนะ เราเปิดยาวขึ้นมา ฮาคิมิเตะยาวขึ้นมาฟานได
And with the captain now.
ฟานไดเก็บไม่ได้โดนแย่งไปนะ ฟานไดอ่ะฟานไดฟานไดฮะโอ้ฟานได ฟานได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 
All that's left is to beat the keeper.
เรียบร้อยนะโอ้ฟานไดสี่ประตูต่อศูนย์จากเวอร์ชีฟานได
Messing about Oh, we need to see that goal again.
ลูกนี้ยังไง เมสซี่นะไปทางขวา อ้าวเปิดฝั่งตรงข้ามเปิดลงเราเราเปลี่ยนตัวนะเราโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มานะ
Passing from this team.
หาฮาคิมี่ส่งให้กับฟานไดฟานอ้าวฟานไดส่งบอลพลาดเนมาเก็บตกได้เนมาส่งกับฮาแลนด์ฮาแลนด์หา ฮาแลนด์เลี้ยงหลบฮาแลนด์หาช่องหาช่องแล้วก็จับยิงยังไง โอ้ติดเซฟอีกแล้วผู้รักษาประตู เดอะบอยเปิดมุมเข้ามายังไงบีเก้ได้มง อุ้ยไม่เข้ากรอบนะ ผู้รักษาประตูเปิดมานาโกนะ ยังไงลูกนี้ อ่ะฝั่งตรงข้ามเตะออกไปนะ
Gone out of play.
เกมเทโลเปิดตุ้มเข้ามา เดี๋ยวไปตัดตรงเข้ามาเข้ามือผู้รักษาประตูไป จับเตะขึ้นมา
Surely all they can do now is grab a consolation goal.
ฟานได้เก็บตกได้มง ได้
There's not much time left, and it seems all over.
เอา แล้วเอา แล้วเอ็มบัปเป้เอ็ม บัปเป้กระชากมาอ้าวโดน
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
ตัดนะโดน เบียด ฟานได้
That's good link-up play.
ฟานได้ฟานได้ เปิดเข้ามาให้กับเนย์มาร์เนย์มาร์เอาเนย์มา ร์เนย์มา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 ร์
Good ball. Can he finish it?
เนย์มาร์
Off the post.
ยิงไปที่สอง เอ็มบัปเป้สวน
His teammates swarm him, and rightly so.
ไปได้หนึ่งจากประตู นี้
Great stuff.
เนย์มาร์ยิงไปสู่เสานะตรงนี้ เนย์มาร์ฮะเนย์มาร์ยิงเข้ามายิงเข้ามาเปิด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 ติดเสานะฮะเอ็มบัปเป้ยิงสวนเข้าไปเรียบร้อยนะห้าประตูต่อศูนย์ แมตช์นี้
Now it's Mowat.
เออก็มาเอ็มบัปเป้บาสกี้ โอ้เนย์มาร์เปิดเป็นอ้าวดีเฉยฮะดีเฉยเนย์มาร์โอ้หมด เวลานะฮะจบไป
Referee calls time on the match. A great day for one team,
ทีมผมก็ชนะลิเวอร์พูลไปห้าประตูต่อศูนย์
but one to forget for the other. It's five nil.
จาก man of match คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ผู้ที่ยิงได้ฮาแลนด์นะยิงเป็นหนึ่งประตูโรนัลโดยิงเป็นหนึ่งประตูเมสซี่หนึ่งประตูเวอร์จิลฟานไดหนึ่งประตูและคิลิยันเอ็มบัปเป้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ โอเคนะครับแมตช์นี้ก็ ชนะไปชนะมิดเดิลบูศูนย์ประตูต่อห้าโอเค แมตช์นี้ กระชับนี้นะทีมที่ผมเล่นก็จะมี ฮาแลนด์ หน้าเป้า ปีกซ้ายก็เอ็มบัปเป้ปีกขวาก็เมสซี่ แล้วก็กองกลางมี โรนัลโด เดอะบอยเนย์มาร์ แบ็กซ้ายก็จะมีจอห์นกาเซโลเซนเตอร์สองตัวก็จะมีปีเก้ฟานได ส่วนแบ็กขวาก็จะเป็น ฮาคิมี่นะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมแมตช์นี้ครับแมตช์สุดมันขอบคุณครับ